วูอะไรกันครับเนี่ยเทศกาลมังกร ฉลองวันตรุษจีนกับเทศกาลมังกรปล้นสะสมเพื่อรับซองอังเปานับนำโชค ปลดล็อกรางวัลและแลกเหรียญมังกรสำหรับไอเทมสุดพิเศษในร้านพ่อค้า มาเข้าร่วมเทศกาลสนุกๆกันวูสวัสดีครับผมท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Clash of Clans กันนะครับผมในกิจกรรมใหม่ของวันตรุษจีนนะครับ โอ้โห ตามจริงคลิปนี้ผมกะว่าจะทำแบบทำเมื่อ2-3วันแล้ว แต่ว่ามันไม่ว่างไงก็เลยไม่ว่างก็เลยไม่ได้ทำนะ ซึ่งทางเกมของ Clash of Clans ได้จัดกิจกรรมวันตรุษจีนนะครับ เป็นเทศกาลมังกรมา นี่เรามาดูกันเลยเห็นไหมนี่คือเทศกาลมังกรนะครับ ไหนดูฟิมีถึงไหนมั่งนะ ให้เราเก็บอังเปาโจมตีเก็บอังเปาเยอะนะครับผมกฎกติกาก็ง่ายมากเลยแค่นี้ครับผมโอ้มีรูปปั้นทองไว้แต่ว่าตอนเราต้องเติมอ่ะโอ้โหเฮ้ยมีมังกรด้วยนะมังกรครามไหนลองเลื่อนดูฟิมันมีอะไรมั่งเอ่ยให้เราไปฝึกๆอ่ะไปฝึกก็ได้พิยาต้ามังกรอ๋อพิยาต้ามังกรเหรอถ้าอ่านผิดผมต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับเกมนี้มีคนรักมากไงก็เลยไม่กล้าพูดอะไรลืมไปผมได้ตัวละครตัวหนึ่งมาทุกคนเห็นตัวนี้ไหมครับผมซึ่งถ้าทุกคนเห็นในทางช่องของ Clash of Clans ลงอ่ะเขาลง <coughs> ทุกคนจะรู้ดีว่าอันนี้คืออะไรมาตัวนี้ก็คือพลธนูผู้ไฟนะครับผมพลธนูผู้ไฟพลธนูผู้ไฟนี่เหมือนเธอถืออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าเป็นแบบจริงๆเหมือนถือปาฟุก้าล่ะดูได้เห็นไหมดู damage เธอนะครับนี่โอ้โห damage อย่างแรงเลยแต่เราต้องเอายักษ์หรือเอาตัวอะไรป้องกันเธอนะเพราะว่าเธอมีเลือดน้อยพลังชีวิตก็พลังชีวิต380ความเสียหายต่อวินาที170นะแล้วก็ระยะเวลาฝึกก็42นาทีที่อยู่อาศัย10เองนะราคาถูกมากตอนก็มีมังกรอยู่ไหนนะเอาอยู่นี่มังกรนี่ก็บอกมันชื่อมังกรครามนะครับโอเคเหมือนเราดูไม่ได้งั้นเราดูในโรงทหารแล้วกันนี่คือมังกรครามนะครับดูพลังโจมตีมังกรนะครับผมโอ้โหมันยิงอะไรมาเนี่ยมันยิงลูกน้ำเหรออ๋อมันยิงลูกน้ำสามารถยิงได้กี่จุดสามารถยิงได้2จุดเลยเหรออ๋อมันสามารถยิงได้2จุดครับพลังชีวิตก็ 6,600 แล้วครับผมแล้วก็ความเสียหายต่อวินาที464ระยะเวลาฝึกก็3นาที3นาทีครึ่งนะตอนนี้ผมใกล้จะได้นะตอนนี้อุ้ยมีฟุปเปอร์กองกำลังพิเศษ70ลดราคาพอดีเลยหูแล้วก็มีมากมายนะครับมีมากมายไก่กองแล้วก็ร้านค้าของเราก็มีของขายด้วยนะนี่เหรียญเป็นเหรียญมังกรนะซึ่งจะมี skin พ่อผู้คุมมังกรครับผมโอ้โห skin นี่อย่างสวยอะครับผม เห็นไหมดู skin ดูดิโอ้สวยมากสวยมาก แต่เราต้องเก็บเหรียญตั้ง 4,650 นะแต่ผมขอไม่เอานะ ผมขอเน้นเจ้าธนูน้ำแข็งดีกว่า ธนูน้ำแข็งอะพอเราให้ราชินียิงปั๊บ พอยิงมันทำ damage ทำให้ช้าลงทำให้ช้าลงนะครับ มันเป็นน้ำแข็งนะ เป็นธนูน้ำแข็ง สามารถยิงตรงไหนปั๊บ อย่างเช่นเครื่องกันฟอร์ดเอ็กอะยิงปั๊บมันช้าลงเลย โอ้ดีเลยแบบนี้ งั้นผมก็เล่นกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลากันแล้ว ดูฟรีนี่ครับผม อังเปาจะอยู่ตรงนี้ครับ อังเปาจะอยู่ตรงผู้คุมแล้วก็อยู่ที่ ปราสาทแคนนะครับผมอยู่ที่ปราสาทแคนด้วย เดี๋ยวเราต้องหาจุดเหมาะๆก่อน จุดเหมาะๆขนาดเครื่อง ไอ้เครื่องอินฟรีมันยังทำงานอ่ะหาจุดอื่นก่อนหาจุดที่มันเหมาะๆก่อน เอ้ยนี่ไงเจอแล้วถ้วยรางวัล30เลยเหรอโอ้อันฟอร์ดเอ็กพัง เครื่องนรกพังแล้วก็ อินฟรีพัง แถมผู้คุมอยู่ตรงนี้ด้วยพร้อมกับราชินีเลเวล71โอ้โห นี่เขาอัปเดตขนาดนั้นเลยเหรอสงสัยเราต้องเอาตัวอะไรไปสักอย่างอะนะ ถ้าราชินีเราปล่อยตรงไหนดี ตรงนี้ตรงไม่ได้ โอเคเราปล่อยตรงนี้ดีกว่าครับผม ปล่อยตรงนี้แล้วก็ปล่อยเยียวยาทำการเยียวยาครับ ทุกคนคงอยากดู damage ของธนูพูดได้ไหมครับ อ่ะนี่ไงดูไปเลยนี่ ดูให้ดีนะ ปาบอีหู ทำไมผมไม่อัพนะลืมเลย เห็นไหมครับ เอาเยติไปหน่อย เยติเพื่อป้องกันเธอครับ เพราะว่าเธอเลเวลน้อยแถม damage สูง โอ้โหยิงเลย โอ้โห damage สูงครับผม ยิงไปอีกที เราให้เยติป้องกันนะครับผม นะครับการปล่อยราชาเลยครับผม แล้วเครื่องปราสาทแคนอยู่ตรงนี้ เราปล่อยมังกรไหม นี่ก็ทำการปล่อย เขาเรียกตัวอะไรลืมชื่อแล้ว <laughs> โอเคมาให้ยิงเครื่องจรวดครับผมโอ้โหจรวดนี่เลเวลเยอะเหมือนกันนะเนี่ย นี่ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป เป็นยังไงล่ะ แล้วก็เราปล่อยบอลลูน ปล่อยบอลลูนเลยดีกว่าครับเราปล่อยเลย ดูดิครับผมกำลังทำลายอยู่นี่ทำลายอยู่เฮ้ยไอเครื่องยิงหินนั่นยังไม่พูดตอนนี้มันใกล้ไปถึงศาลากลางแล้วครับนี่ เยี่ยมเลยแบบนี้เราก็ปล่อย มังกรไฟฟ้าตรงนี้แล้วกันนะครับ มังกรไฟฟ้าปล่อยตรงไหนอีกปล่อยตรงไหนดีอะ ปล่อยตรงนี้ปล่อยตรงนี้เวลาใกล้หมดแล้วมา เราทำการปล่อย นักรบกับเยติ3ตัวแล้วก็มาพร้อมกับ พลธนู พลอะไรอะ พลธนูผู้ไฟพลธนูผู้ไฟ อย่าลืมไฟอาคม นี่ด้วยนะครับมาไฟฟ้าปราบเข้าไป นี่เรื่องอาคมเลยครับเพื่อ damage แรงขึ้น ทำไมเราไม่ใช้ยาปรุงนะผมลืมไปเลย โอ้โหมังกรเราตายหมดแล้วครับ นี่โอ้โห damage อย่างแรง ทำการเยียวยาเยติครับผมเยติจะตายแล้ว เร็ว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 เวลาใกล้จะหมดแล้วพวกเราจัดการมันได้หมดเลย ให้ตัว เดี๋ยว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 ไม่ไม่ไม่ ยิงตอนนี้แหละยิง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 นั่นแหละหมดเวลาฟะได้ โอเคหมดเวลาแล้วครับ หมดเรายังไม่ได้โจมตีปราสาทแคนเลยแต่ไม่เป็นไรเพราะเรา ได้มังกรคราม <laughs> คราวนี้แหละสนุกนี้ มังกรครามมีที่อยู่อาศัยตั้ง40อะ40เลยเนาะ ไหนดูฟีน่าเราเอาอะไรดีนะเดี๋ยวผมขอไปจัดเรียงก่อนแล้วกันเยติ4ตัวเยติ4ตัว หรือว่าเรางั้นเอามังกรไฟฟ้าออกใช้ตัวนี้แทนแล้วกันนะ ผู้เยียวยา5มาครับที่เหลือเป็นพลธนูผู้ไฟหมดโอเคตอนนี้ก็จะมีเยติ4มังกรคราม2แล้วก็ พลธนูผู้7ตัว ผู้เยียวยา5ตัวแล้วก็อาคมก็เหมือนเดิมครับผมอาคมเหมือนเดิมอาคมหายตัว5อาคมข้าง1แล้วก็เยียวยา1อาคมข้าง2สิ ฮ่าฮ่าบ้านนี้ตีง่ายมากเห็นดูจากเลยแบบถึงแม้ว่าเครื่องอินฟรีมันจะ damage แรงก็ตามงั้นเราทำการปล่อยบอลลูนก่อนเลย โอ้โหระเบิดเต็มเลย ไม่เป็นไรเราจัดการได้จัดการได้นี่แน่จัดการได้โอ้โหไม่ทันแล้วครับตอนนี้ โอเคทำการปล่อยราชินีตรงไหนดีอะ คุยบ้านนี้ตีง่ายมากตีง่ายมาก ราชินีก็ทำการปล่อย ตรงนี้เลยจ้านายจ๋ามนี่ พร้อมกับ ผู้ นี่งานเทศกาล นี่งานเทศกาลเป็นไง โอ้โหมีตัวบินด้วยมีตัวบินด้วยกำลังจัดการอยู่เรียบร้อยครับผม ตรงนี้เราปล่อยเยตอนนี้เราอาคมหายตัวแล้วก็ปล่อยเยติเลย ปาบนี่แน่ เอ้ยปล่อยตรงไหนโอเคปล่อยตรงนี้เอ้าเฮ้ยปล่อยตรงไหนเดี๋ยว โอ้ปล่อยตรงนี้เลยเหรอ ทำการหายตัวปล่อยเยติแล้วก็ผู้คุมเลยครับผม โอ้เครื่องอินฟรีน่าทำงานแล้วตอนนี้ ทำลายฝาลากลางอยู่ครับทำการอาคมไม่หายตัว โอเคทำลายเรียบร้อยแล้วตอนนี้ มาครับ ได้เวลาฝึกดูเดือดแล้วตอนนี้ได้เวลาฝึกดูเดือดแล้ว มาเครื่องอิน เครื่องเหรอโอ้ยไม่นะพังตายหมดเลย จรวดเราพังหมดเลยครับผม ตอนนี้เหลือจรวดอยู่มั้งเหลือแค่ โอ้เหลือตัวเดียวเหรอ โอ้ไม่นะ ได้เยติเราเอาเยติ โอ้คนเถื่อนอยู่นี่อย่า โอ้เหมือนเยติเราตายหมดแล้วเหรอเนี่ย อุ้ยเครื่องจรวดเราอยู่เหรอเนี่ยนึกว่าตายไปแล้ว มาพังซะพัง yes 3 ดาว โอ้โหบ้านตีง่ายมากๆเลยครับ นี่กองทัพเราพร้อมแล้วนะมาขอรับของรางวัลหน่อยโอ้โหกิจกรรมตรุษจีนถือว่ามันมากเลยนะแต่ว่าตัวละครฝั่งตัวเนี่ยมีเวลาแค่อยู่แค่9 วันเองนะ มันไม่ได้อยู่นานมากเลยนะเนี่ยตอนนี้เราได้เหรียญตั้ง600แล้วเดี๋ยวเราต้องเก็บเงินซื้อเก็บเหรียญเพื่อซื้อ ลูกธนูแช่แข็งนะครับ อยากได้มากอยากได้มากมาเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยตรงนี้เราหมอฝุดเลยแถมปืนใหญ่เลเวลน้อยแล้วก็เลเวลน้อยหมดเลยมา ผมขอโอ้โหคนแป๊บหนึ่งนะงั้นเราขอปล่อยมังกรตรงนี้เลยมา นี่มังกรคราม ปาปาปาบนี่เป็นไงครับ ปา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 บจริงพลุน้ำไปเลย เฮ้ยเลือดเยอะอยู่นะเลือดเยอะอยู่นะ โอ้ damage นี่ไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย ทำลายเครื่อง นี่ทำลายแล้วครับ โห ทำลายเครื่องอินฟรีเลยครับเรียบร้อยหายตัวด้วยหายตัวด้วยนี่ทำลายแล้วครับตอนนี้มาอย่างนี้เราก็หายห่วงแล้ว แล้วเราปล่อยราชินี ตรงนี้แล้วก็เพิ่มบัวเยียบัวเยียวยา เอ้าตายแล้วเหรอเนี่ย ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อยตรงนี้ ตรงนี้ก็ให้เยติเคลียร์กับ ผู้ กับพลธนูผู้หนึ่งนะให้เคลียร์ตรงนี้เลยตรงนี้มันเคลียร์ง่าย ตรงนี้เราปล่อย มังกรเลยอะปล่อยมังกรเลย ปล่อยมังกรแล้วก็ผู้ลูกคุม ผู้คุมเพื่อเพิ่ม ผู้คุมคุ้มข้างอัญมณีคุ้มข้างนี่ โอ้สงสัยน่าโจมตียากแน่ มาปล่อยให้หมดเลยแล้วก็ใช้ น้ำยาคุ้มคลั่งเลย โอ้ใช้น้ำยาคุ้มคลั่งกับเจ้ามังกรครามนี่ดีนะเนี่ย ใช้น้ำยาคุ้มคลั่งเลยทำการโจมตี นั่นแหละนั่นแหละพวกนั่นแหละนั่นแหละ โจมตีโจมตีโดนเลยโจมตีโดนเลยเรียบร้อย2 ดาวแล้วครับ2 ดาวแล้วตอนนี้ โอ้มังกรครามตายเรียบร้อยโอ้โหผู้คุมเราตายด้วย เร็วเร็วเร็วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว โอ้ไม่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  ตอนนี้เหลือพลธนูผู้ไฟอยู่ตัวเดียว โอ้โหเครื่องฟูดเครื่องฟูด โอ้ตายตายแน่ตาย เหลือตัวหนึ่งเฮ้ยยิงน้ำอมฤตเลย ได้น้ำอมฤตมือฟรีๆแล้วแต่เวลาเหลือแค่10 วินาที โอ้โหหมดเวลา ถ้วยรางวัล20ดีจังเลย ชนะแบบเจ๋วแหลวเลยโอ้เหมือนลำดับเรากลับเหมือนเดิมแล้วตอนนี้ ได้ถ้วยรางวัลตั้ง3,000 กว่าอัน ก็ถือว่าใช้ดีมากเลยนะใช้ดีมากเลยมาขอเอาเพิ่มดีกว่าโอเคนะไว้ผมขอพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวหรือถ้าหาก Clash of Clans มีกิจกรรมอะไรก็เดี๋ยวผมก็จะมาแจ้งให้ทุกคนทราบเองนะครับผม โอเคนะฮะทุกคนชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับหรือว่าถ้าใครอยากให้ผมทำเกมอะไรก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้เลยนะครับผมงั้นผมขอไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม